หัวข้อ เจ็ดจุดสี่ การคำนวณ เอนทัลปี จากหัวข้อ เจ็ดจุดสาม เนี่ยเป็นการดูเรื่องของตารางทางเทอร์โมไดนามิก นั่นหมายความว่าค่า เอนทัลปี ค่า internal energy หรือค่าอื่นๆ จะมีตารางให้เปิด แต่สำหรับสารเคมีที่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีตารางให้สามารถเปิดหาค่า enthalpy และ internal energy ได้เนี่ย มันสามารถคำนวณค่า การเปลี่ยนแปลงของ enthalpy และการเปลี่ยนแปลงของ internal energy เนี่ยเพื่อจะมาคำนวณหา heat ต่างๆ ได้อย่างไรเนี่ยจะอธิบายในหัวข้อที่ เจ็ดจุดสี่ ตรงนี้นะคะ โดยยกตัวอย่างเช่น ถ้าอย่างสมมุติว่าเราต้องการคำนวณหาค่า enthalpy change หรือ delta H ตัวเนี้ยของกระบวนการที่ฟีนอลเนี่ยที่เป็นสถานะของแข็งที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หนึ่ง ที เอ็ม แล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นฟีนอลที่เป็นสถานะ ไอ ที่ สามร้อย องศาเซลเซียส สาม เอ ที เอ็ม ซึ่งหมายความว่าการจะหาค่า delta H ของฟีนอลนั้น เราก็ต้องหา H ของฟีนอลที่ state สุดท้ายก็คือที่เป็น I อุณหภูมิ สามร้อย องศา สาม เอ ที เอ็ม เปรียบเทียบกับฟีนอล enthalpy ที่มีเป็นสถานะของแข็งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หนึ่ง เอ ที เอ็ม ซึ่งจะเห็นว่าค่า enthalpy ของฟีนอลเนี่ยทั้งสองตัวตามที่พูดไปเนี่ยมันไม่มีตารางของเทอร์โมไดนามิกให้เปิดค่า ซึ่งการที่จะหาค่าการเปลี่ยนแปลงหรือ delta H ตามรูปนี้ได้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถที่จะหาได้โดยใช้ข้อมูลอื่นมาประกอบ แล้วทำการคำนวณหาโดยใช้ข้อมูลตารางที่ บี หนึ่ง รวมถึงตาราง บี สอง ซึ่งได้เรียนไปแล้ว คราวนี้ตาราง บี หนึ่ง เนี่ยอยากจะมาให้เห็นสักนิดนึงว่าเราเคยใช้ตอนที่เราเรียนเรื่อง material balance นะคะ ตอนเรียน material balance ตารางเนี้ยเราจะสำหรับดู compound ต่างๆ ว่ามันมีสูตรโมเลกุลอย่างไร มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ มีค่าความถ่วงจำเพาะเป็นยังไงเพื่อหาค่าความหนาแน่น แต่หลังจากตรงนี้ในตารางของ บี หนึ่ง เนี่ย มันจะเอามาใช้ใน part ของ energy balance ได้แก่ตัวแรกค่ะ ที เอ็ม ที เอ็ม คือจุดหลอมเหลว melting point นะคะ งั้นเราจะรู้ว่าในตารางนี้หรือ บี หนึ่ง ของสารประกอบทุกตัวเนี่ย เช่นฟีนอลตัวเนี้ย มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส แต่ต้องรู้ว่าที่อุณหภูมิจุดหลอมเหลวเท่านี้ มันคือที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม ตารางนี้ใช้เฉพาะกรณีที่เป็นความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม เท่านั้นนะคะ ทำนองเดียวกันรู้จุดหลอมเหลวแล้ว จุดเดือดเราก็สามารถหาได้เช่นเดียวกันว่าที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ฟีนอลมีจุดเดือดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จากสองค่านี้เองนะคะ มันจะมีอีกสองตัวคือ delta เอช เอ็ม กับ delta เอช วี Delta เอช เอ็ม คือ heat of melting Delta เอช วี คือ heat of vaporization heat of melting ก็คือเป็นค่าความร้อนที่เป็น latent heat ที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะของฟีนอลที่อุณหภูมิจุดหลอมเหลวของมันจากสถานะของแข็งเป็นของเหลว ส่วน Delta เอช วี นะคะ ค่าที่อ่านได้มันคือ heat of vaporization คือ latent heat ที่ใช้ในการเปลี่ยนฟีนอลจากสถานะ ของเหลวให้กลายเป็นไอที่อุณหภูมิจุดเดือดของมัน ดังนั้นในตารางตรงนี้บางข้อมูลอาจจะไม่มีค่ามาให้ แต่การบ้านที่ให้ไปหรืออะไรก็ตามที่นักศึกษาต้องการจะหา นักศึกษาสามารถหาจาก Google หรือหาจาก reference อื่นๆ มันก็จะมีค่าที่สามารถระบุได้ เพียงแต่ในตำราเล่มนี้เขาไม่ได้ให้มาเท่านั้นเองนะคะ จากตรงนี้เองนะคะ แสดงว่าในตารางที่ บี หนึ่ง จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถหาค่าเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงความร้อนกรณีที่เกิดการเปลี่ยนสถานะได้ และจากที่เราเคยพูดนะคะว่าค่า enthalpy เนี่ยเป็นฟังก์ชันสภาวะ ซึ่งกรณีที่ enthalpy เป็นฟังก์ชันสภาวะ งั้นหมายความว่าไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม หากสถานะเริ่มต้น และสถานะสุดท้ายของกระบวนการเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงของ enthalpy จะเท่ากันเสมอ ดังนั้นค่า delta H เนี่ยที่เราต้องการหาจริงๆเนี่ยคือเราต้องการเปลี่ยนจากฟีนอลที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หนึ่ง เอ ที เอ็ม ให้กลายเป็นฟีนอลที่เป็น vapor ที่ สามร้อย องศาเซลเซียส สาม เอ ที เอ็ม เส้นทางที่เป็นเส้นทางตรงๆเนี่ยเราหาไม่ได้เนื่องจากว่าเราไม่รู้ค่า เอช จี กับเราไม่รู้ค่า เอช เอ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถทำการเปลี่ยนเส้นทางของการที่จะหาค่า delta เอช เอ จี เนี่ยให้อ้อมแล้วไปหาค่าที่เราสามารถหาได้ดังนี้ เราจะเห็นว่าจาก delta H ตัวนี้ อาจารย์แบ่งออกเป็น delta H หนึ่ง delta H สอง สาม สี่ ห้า และ หก แล้วเอาทุกตัวมารวมกันในภายหลังนะคะ ถามว่ามันรวมกันได้ยังไง ก็อยากจะให้พิสูจน์ให้ดูตอนด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นว่า delta H หนึ่ง ความหมายของมันคือ เอช บี ลบ เอช เอ delta H สอง เนี่ยมันหมายถึง S ที่ C ลบ เอช บี delta H สาม เนี่ยหมายถึง S ที่ตำแหน่ง D ลบ S ที่ตำแหน่ง C ก็ไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆ แล้วจะเห็นว่าเมื่อเอาทุกตัวมาบวกกัน เอช บี กับลบ เอช บี จะตัดกัน เอช ซี กับลบ เอช ซี ก็จะตัดกัน เอช ดี ลบ เอช ดี เอช อี ลบ เอช อี เอช เอฟ ลบ เอช เอฟ สุดท้ายเหลือเป็น เอช จี แล้วก็ลบด้วย เอช เอ นะคะ ซึ่งตัวนี้เองมันก็คือ delta เอช เอ จี นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการที่หาเป็นเส้นทางตรงๆเนี่ยหาไม่ได้ เราก็ลองอ้อมเปลี่ยนเส้นทาง เพราะว่า delta H ตัวนี้เป็น state function เราจะมีค่า delta H ที่หาจากเส้นทางที่อ้อมเนี่ยเท่ากับ delta H ที่จากเส้นทางจริงๆของมัน คราวนี้เส้นทางจากที่อ้อมเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงตาราง บี หนึ่ง นักศึกษาจำได้ ตาราง บี หนึ่ง คือตารางที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงค่า enthalpy จากกรณีที่เปลี่ยนเฉพาะเฟสที่จุดเดือดของมัน งั้นเมื่อกี้นี้ตัวเลข สี่สิบสองจุดห้า จำได้ไหมคะ มันคือจุดเดือดของฟีนอล เพราะฉะนั้นจากจุดเดือดของฟีนอลตัวนี้เองเนี่ย ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า เพราะฉะนั้นถ้าต้องการหา delta H ของการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว ที่จุดเดือดของมันที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม ในจุดตรงนี้เอง delta H สอง พูดง่ายๆ มันก็คือ delta เอช เอ็ม ของฟีนอลที่จุดเดือดของมัน และทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเราต้องการจะดูกรณีที่เปลี่ยนสถานะจาก liquid ให้กลายเป็น vapor และเป็นการเปลี่ยนที่จุดเดือดของมัน จุดเดือดฟีนอลเมื่อกี้จำได้ตัวเลขคือ หนึ่งแปดหนึ่งจุดสี่ ก็จะเห็นว่างั้นจาก state จาก D ไป E มันก็คือการเปลี่ยนฟีนอลจาก liquid ให้กลายเป็น vapor ที่จุดเดือดของมันที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้น Delta เอช สี่ เนี่ยเราก็จะบอกว่า Delta เอช สี่ เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ Delta เอช วี ของฟีนอล Delta เอช สอง เนี่ยก็คือเท่ากับ Delta เอช เอ็ม ของฟีนอลนะคะ งั้นจะเห็นว่า สอง จุดเนี้ยเราหาได้แล้ว และถ้านักศึกษามาดูต่อเราก็จะเห็นว่าแล้วไอ้ Delta เอช หนึ่ง เนี่ยมันคืออะไร Delta เอช หนึ่ง คือการเปลี่ยนจากตำแหน่ง A ไปตำแหน่ง B ซึ่งเป็นการเปลี่ยนฟีนอลที่เป็นของแข็ง จากอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส กลายเป็นที่อุณหภูมิ สี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม เหมือนกัน มันคือการเปลี่ยนแปลงเฉพาะอุณหภูมิ ซึ่ง Delta S ที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างเดียว เราสามารถหาได้จาก Delta S เท่ากับ integrate ซี พี ดี ที แต่สิ่งที่ต้องไม่ลืมคือ ซี พี ตัวนี้ต้องเป็น ซี พี ของฟีนอลที่เป็นของแข็ง เพราะเราจำได้ว่า ซี พี นั้นนอกจากขึ้นกับอุณหภูมิแล้ว ยังขึ้นกับสถานะด้วย ฟีนอลที่มีสถานะต่างกันก็จะมีค่า ซี พี ต่างกัน และ ซี พี ยังคงจำได้ใช่ไหมคะว่าค่า ซี พี เนี้ยเราสามารถหาได้จากตาราง บี สอง ได้ค่ะ งั้นลองมาดูค่ะ จากจุด C ไปเป็นจุด D เปลี่ยนอะไรบ้าง จากจุด C ไปเปลี่ยนจุด D เนี่ย Delta เอช สาม เนี่ย มันคือการที่ฟีนอลที่เป็น liquid เปลี่ยนอุณหภูมิจาก สี่สิบสองจุดห้า เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ ที่ความดันคงที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม งั้นแสดงว่ามันเปลี่ยนเฉพาะอุณหภูมิ การหา Delta H ก็หาจาก Delta H เท่ากับ integrate ซี พี ดี ที เมื่อ ซี พี นั้นเป็น ซี พี ของฟีนอลที่เป็น liquid ส่วนอุณหภูมิก็ต้อง integrate ตั้งแต่อุณหภูมิ สี่สิบสองจุดห้า จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ เช่นเดียวกันค่ะ Delta เอช ห้า มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ฟีนอลจาก Vapor Phase ยังคงเป็น Vapor Phase เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ กลายเป็น สามร้อย ที่ความดันคงที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เราก็เลยบอกได้ว่า Delta เอช ห้า นั้นหาจาก Integrate ซี พี ดี ที เมื่อ ซี พี เป็นของฟีนอลที่เป็น Vapor นะคะ งั้นจะเห็นว่าจาก Delta H ที่เราหาไม่ได้ ตอนนี้ Delta เอช หนึ่ง หาได้ Delta เอช สอง หาได้ สาม หาได้ สี่ หาได้ และ ห้า หาได้ เหลือเคสคือ Delta เอช หก ซึ่ง Delta เอช หก ถ้ามองแล้ว มันคือการเปลี่ยนจากฟีนอลที่เป็น Vapor เหมือนเดิม อุณหภูมิเท่าเดิม แต่เปลี่ยนความดันจาก หนึ่ง เอ ที เอ็ม เป็น สาม เอ ที เอ็ม ซึ่งตรงนี้เราจะเรียนในหัวข้อถัดไป และหลังจากที่เรียนแล้วจะพบว่า Delta เอช หก จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น Vapor Phase และความดันไม่สูงมาก เราถือว่าเป็นช่วงที่เป็น Ideal Gas Delta H เมื่อความดันเปลี่ยนไปจะมีค่าเท่ากับศูนย์ งั้นเห็นไหมคะว่าจากที่เราดูตรงๆไม่ได้ เราก็ทำทางอ้อม แล้วทำให้เราสามารถหา delta H ทุกตัวเนี่ยมารวมกัน ก็สามารถหา delta H รวมได้ค่ะ ดังนั้นกรณีที่ต้องการจะหาค่า delta H จากกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงของ enthalpy เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ สถานะหรือความดัน เราก็พบว่าถ้ามันเปลี่ยนทีทั้งหมดทุกเปลี่ยนเลย เช่น เปลี่ยนทั้งสถานะ เปลี่ยนทั้งอุณหภูมิ และเปลี่ยนทั้งความดัน เราไม่สามารถมี correlation ในการหาการเปลี่ยนแปลงของ delta H ได้ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย จากที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเปลี่ยนทั้งสามตัวไม่ได้ ก็ให้เราแบ่งเป็นขั้นตอนและให้เปลี่ยนทีละหนึ่งอย่าง เช่น ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งคือทำการเปลี่ยนแปลงเฉพาะความดัน อุณหภูมิ และสถานะไม่เปลี่ยน ซึ่งจะเรียนต่อไป แบบที่สองคือทำการเปลี่ยนเฉพาะสถานะ โดยที่อุณหภูมิและความดันไม่เปลี่ยน ซึ่งเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าถ้าเปลี่ยนเฉพาะสถานะ แสดงว่าเราสามารถหาได้จาก delta เอช เอ็ม คือ heat of melting point หรือ delta เอช วี heat of vaporization นะคะ ก็คือตัวนี้เราจะหาจากตาราง บี หนึ่ง และทำนองเดียวกัน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะอุณหภูมิแบบที่สามนะคะ โดยที่ความดันไม่เปลี่ยนสถานะไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเฉพาะอุณหภูมิเราจะสามารถหาค่า delta H เนี่ยได้จาก integrate ซี พี ดี ที โดย integrate จาก T เริ่มต้นจนถึง T สุดท้าย ส่วนค่า ซี พี นั้นเราจะหาจากตาราง บี สอง ในหัวข้อนี้เราจะเรียนวิธีการหา delta H ทั้งหมด สาม แบบ ส่วนอีก สอง แบบหลังนะคะ delta H กรณีที่มีการผสมของของเหลวแล้วเกิดตัว heat of mixing นะคะ หรือเกิดการละลายคือ heat of solution อันนั้นนักศึกษาจะได้ไปเรียนในวิชา Physical and Analytical Chemistry นะคะ แล้วก็วิธีการประยุกต์ใช้เนี่ยก็ต้องดูว่าการผสมกันหรือการละลายกันเนี่ยมันเกิดเป็นกระบวนการที่เป็นดูดหรือคายความร้อน แล้วก็เอามาคำนวณต่อได้ ส่วนในแบบที่ห้านั้นจะเป็นในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งอันเนี้ยความร้อนที่มีการเกิดปฏิกิริยาเคมีเราจะเรียนในบทที่แปดค่ะ อ่ะ งั้นกลับมาสรุปนะคะ เราจะเห็นว่าที่เราจะดูในหัวข้อถัดจากนี้ไปเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง ถึง เจ็ดจุดสี่จุดสาม เนี่ย มันเป็นการหา delta H ในแต่ละกรณีคือกรณีเปลี่ยนแปลงความดัน กรณีเปลี่ยนแปลงสถานะ และกรณีเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิซึ่งจะมีตัวอย่างให้เห็นและจะได้คำนวณให้ดูด้วยนะคะ กรณีการเปลี่ยนแปลงความดันนะคะ ขอสรุปเลยเนาะว่า กรณีการเปลี่ยนแปลงความดันเนี่ยเขาบอกว่าความดันเนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่เป็นของแข็งหรือเป็นของเหลวเนี่ย การเปลี่ยนแปลงความดันเนี่ยจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของค่า internal energy เนี่ยน้อยมากๆ คือมีค่าประมาณศูนย์ แต่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของค่า specific enthalpy เนี่ยมีค่าเท่ากับ V delta P ซึ่งสุดท้ายตรงนี้นะคะ V delta P ตัวนี้ V ตัวนี้คือ specific volume ซึ่ง specific volume เนี่ยของของแข็งหรือของเหลวเนี่ยเราก็สามารถหาได้จาก หนึ่ง ส่วนโล ซึ่ง rho ของแข็งหรือของเหลวเนี่ยเราก็หาได้จากตัว specific gravity ในตาราง บี หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ของสารทุกตัวเลย เราใช้ตาราง บี หนึ่ง มา support ได้ ส่วนค่า enthalpy เนี่ยเขาบอกว่าถ้ากรณีที่มันเป็น ideal gas นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงความดันกรณี ideal gas delta U หรือ delta S จะมีค่าประมาณศูนย์เลย เพราะทั้งนี้กรณีที่เป็น ideal gas เนี่ย ค่า U กับค่า S เนี่ยจะไม่ขึ้นกับความดันหรือขึ้นก็คือขึ้นน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสมมุติให้ delta S delta U มีค่าประมาณศูนย์ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงความดัน ส่วนกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ เมื่อกี้อาจารย์ก็พูดไปแล้วว่า เราสามารถใช้ข้อมูลจากตาราง บี หนึ่ง ได้ โดยข้อมูลที่ใช้คือใช้ค่าความร้อนแฝงหรือ latent heat ของการหลอมเหลว และใช้ค่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอ หรือ heat of vaporization นะคะ ซึ่งตรงนี้เองอย่าลืมว่าในตาราง บี หนึ่ง เนี่ย มันคือที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม งั้นหมายความว่าเช่นบอกว่าจะใช้ค่าความร้อนแฝงของการระเหยของน้ำเนี่ยจากตาราง บี หนึ่ง เนี่ย งั้นก็หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องใช้กรณีที่ เป็นความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นะคะ เราถึงใช้ค่าความร้อนแฝงจาก Delta เอช วี จากตาราง บี หนึ่ง ได้ และจากตรงนี้เองอาจารย์ก็จะได้เห็นว่าทำไมคุณต้องย้ำว่าเป็นความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม ด้วย เพราะเราเรียนตารางไอน้ำไปแล้ว ครูพูดไปแล้วนะว่าถ้าความดันเปลี่ยน เช่น ถ้าเป็นความดันมาเป็นเหลือ ยี่สิบสามจุดเจ็ดแปด เนี่ย น้ำเนี่ยจะเดือดที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะคะ ความร้อนของการระเหยเนี่ยมันจะไม่ใช่เท่ากับ สองสองห้าหก แล้ว แต่มันจะเท่ากับ สองสี่สี่สองจุดห้า ก็จะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ตรงกัน ดังนั้นเนี่ยการที่จะใช้ค่า Delta เอช วี ตาราง บี หนึ่ง เนี่ย เราจะใช้ที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม เท่านั้นนะคะ ตัวอย่างที่จะให้ดูค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าจงหาอัตราการถ่ายเทความร้อนจากกระแสของอากาศเมื่ออากาศมีอัตราการไหลเท่ากับ สิบห้า โมล per minute และถูกทำให้เย็นตัวลงจากอุณหภูมิ สี่ร้อยสามสิบ เป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ก็จะเห็นว่ามันมีการลดลงของอุณหภูมิของอากาศจาก สี่ร้อยสามสิบ เป็น หนึ่งร้อย อากาศไม่ได้เปลี่ยนเฟสค่ะ ไม่ได้พูดถึงความดันเพื่อกรณีแบบนี้ให้เราคิดว่ามันคือความดันบรรยากาศไปเลยนะคะนั้นตรงนี้เปลี่ยนเฉพาะอุณหภูมิไม่เปลี่ยนความดันไม่เปลี่ยนสถานะ Delta H หรือความร้อนที่จะใช้เนี่ยเราจึงหาจาก integrate ซี พี ดี ที และ ซี พี ที่ใช้เนี่ยคือ ซี พี ของ อากาศถูกไหมงั้นจากตรงนี้เองถ้านักศึกษาไปเปิดตาราง บี สอง นะคะ เราก็จะพบว่าตัวนี้ก็คือ ซี พี ของอากาศ ที่นักศึกษาสามารถหาได้จากตาราง บี สอง นั่นเอง อ่า คราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นการทำให้เย็นตัวลงจากอุณหภูมิ สี่ร้อยสามสิบ เป็น ร้อย ดังนั้นตอน integrate ก็ต้อง integrate จาก สี่ร้อยสามสิบ ไปเป็น ร้อย องศา นะคะ หลังจาก integrate แล้วเราก็จะได้ค่า delta H ออกมา ซึ่ง delta H ตัวนี้เป็น delta H hat ก็คือเป็น specific internal energy change ก็คือมันเป็นหน่วยกิโลจูลต่อโมลค่ะ ดังนั้นถ้าจะหาว่า สิบห้า กิโลโมล per minute เนี่ย มันมีความร้อนเท่าไหร่ เราก็จะเอาอัตราการไหลเชิงโมลมาคูณกับ delta H แล้วตัวนี้เองมาคูณกับตัวอัตราการไหลเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยละ เพื่อจะได้ให้คำตอบออกมา ซึ่งจะเห็นว่าในการเฉลยข้อนี้มันมีการพูดถึงว่าการคำนวณเนี่ยแทนที่จะใช้เพียงแค่ค่า ซี พี ตาราง บี สอง แต่เรามีตาราง บี แปด อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งตาราง บี แปด ถ้านักศึกษาเปิดไปท้ายเล่ม เราก็จะเห็นว่าที่ตาราง บี แปด เนี่ยเป็นตารางของ enthalpy ของแก๊ส ซึ่งพบว่ามันก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิมาให้ แล้วก็บอกว่า enthalpy ของแก๊สที่อุณหภูมิต่างๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้าไปดู enthalpy ของแอร์นะคะ เราก็จะพบว่าในตารางเนี่ยที่อุณหภูมิร้อยองศาเซลเซียสเนี่ย enthalpy ของแอร์จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง สองจุดหนึ่งเก้า หน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล ทำนองเดียวกันถ้าที่มองไปแล้วอุณหภูมิ สี่ร้อย องศา ก็จะอ่านตัวเลขได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสองสี่ และที่อุณหภูมิ ห้าร้อย องศา ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสี่จุดสามเจ็ด บอกอาจารย์คะ ไปใช้ตารางตรงนั้นทำไม เมื่อกี้ integrate ก็ออก ก็เพราะจะบอกว่าวิธีการหาที่ enthalpy change เนี่ย delta H เมื่อมีการเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ย นอกจากใช้ integrate ซี พี ดี ที แล้ว ถ้าเป็นแก๊สที่มันเจอบ่อยๆนะคะ ที่มีตาราง บี แปด และ บี เก้า เนี่ย คุณสามารถทำได้ด้วยวิธีการเอาค่า enthalpy ที่มีอยู่ในตารางที่เป็นตารางทางเทอร์โมเนี่ย มาใช้เป็นค่าแล้วก็ลบกันได้เลย เช่น เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ตัวนี้ที่ร้อยองศาเราเปิดได้คือมีค่าเท่านี้ เพียงแต่ว่าจากตารางที่ให้มาเนี่ยมันไม่มี enthalpy ของแอร์ที่ สี่ร้อยสามสิบ มันจึงต้องทำการ interpolation ระหว่างที่อุณหภูมิ สี่ร้อย กับ ห้าร้อย เพื่อหาว่าที่อุณหภูมิ สี่ร้อยสามสิบ เนี่ยจะมีค่า enthalpy เท่าไหร่นะคะ และเมื่อหามาได้แล้ว เราเอาสองตัวเนี้ยมาลบกัน เราก็พบว่าหลังจากลบแล้วเรียบร้อย ค่า delta H เนี่ยจากวิธีนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ delta H จากการ integrate ซี พี ดี ที ก็ให้เลือกเอาว่าทำด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่สองย่อยบอกว่า จงหาอัตราการถ่ายเทความร้อนให้กระแสไนโตรเจนที่ร้อยโมล per minute โดยไนโตรเจนเนี่ยถูกทำให้ เพิ่มอุณหภูมิจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเป็นกระแสการไหลของไนโตรเจน งั้นแสดงว่าต้องหาค่า delta H แน่ เพราะว่ามันมี flow work เกิดขึ้นนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะหาค่ากระแสการไหลของไนโตรเจนเนี่ยก็คือจะได้เป็น n dot ตัวนี้ คือปริมาณการไหล ส่วนจะหาความร้อนได้นั้น เราก็ต้องหาค่าความร้อนจากเมื่อกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ จากอุณหภูมิ ยี่สิบ ไปอุณหภูมิ หนึ่งร้อย เราก็เลยใช้ integrate ซี พี ดี ที ส่วนตาราง บี สอง นั้น เราก็เปิดไปหาว่า ซี พี จากตาราง บี สอง ของไนโตรเจนเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ นะคะ ซึ่งในตาราง บี สอง ไนโตรเจนเนี่ยเราจะแทนค่า A B C ลงไปแล้วเนี่ย ค่า ซี พี จะออกมาเป็นหน่วยกิโลจูลต่อองโมลต่อองศาเซลเซียส และ T ต้องเป็นองศาเซลเซียสเท่านั้น งั้นจะเห็นว่าตอนเรา integrate เนี่ย เราจึงใส่ค่าช่วง integrate จาก ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย ได้เลย เพราะเป็นองศาเซลเซียสแล้ว เมื่อได้ค่า delta H ออกมานะคะ อยากจะหาค่า Q เราก็เอาอัตราการไหลเชิงโมลนะคะ เนาะ ที่รู้มาคูณกับค่า delta H ที่รู้นะคะ ที่เหลือเป็นการเปลี่ยนหน่วยเพื่อให้ได้คำตอบตามหน่วยที่ต้องการค่ะ ข้อสามตัวนี้จะเห็นว่ามันแตกต่างข้อสองเมื่อกี้ตรงที่ว่ายังคงการเป็นหาความร้อนที่ระบายเหมือนกัน เพียงแต่กรณีนี้เขาต้องการจะหาความร้อนในการระบายเมื่อไนโตรเจนเนี่ยในภาชนะปิด ที่ปริมาตรคงที่ ทำให้เย็นตัวลงจาก เก้าสิบ เป็น สามสิบ องศาเซลเซียส งั้นกรณีที่เป็นภาชนะปิดเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะหาความร้อนเนี่ย Q เนี่ยจาก delta U และการจะหา delta U ได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า delta U จะหาจาก integrate ซี วี ดี ที แต่ตาราง บี สอง เนี่ยมันมีแต่ค่า ซี พี และเราก็รู้ว่า ซี วี จะหาได้จาก ซี พี ลบ R สำหรับกรณีที่เป็น ideal gas ตัวนี้เป็น ideal gas ไหมใช่ เพราะความดันไม่สูงมากนะคะ ดังนั้น ซี วี ที่ได้เนี่ยก็เลยจะมีค่าเท่ากับ ซี พี ของ ไนโตรเจน ตัวเลขคุ้นๆไหม คล้ายเมื่อกี้เลยนะ เพราะมันคือตัวเดียวกัน ซี พี ของไนโตรเจน แล้วก็ลบด้วยค่า R ซึ่งบอกทำไม R มันก้อนโตนะคะอาจารย์ จริงๆแล้ว R มันคือแค่ตรงนี้นั่นเอง แต่ถามว่าทำไมต้องมีสองตัวหลังมาคูณด้วย ก็คือเพราะว่าอย่าลืมว่าการจะเอาตัวเลขใดก้อนนี้กับก้อนนี้มาบวกลบกันได้ ต้องเช็คเรื่องหน่วยด้วย ตัว ซี พี เนี่ยหน่วยมันเป็นกิโลจูลต่อโมลต่อองศาเซลเซียส แต่ค่า R เป็นจูลต่อโมลต่อองศาเคลวิน ก็ต้องหา conversion factor มาเปลี่ยนให้หน่วยตัวเนี้ยนะคะ มันมีหน่วยเหมือนกับหน่วยของ ซี พี ถึงจะบวกลบกันได้ มันคือแค่นั้น เพราะฉะนั้นเมื่อได้ ซี วี แล้วก็เอามา integrate จากอุณหภูมิจุดเริ่มต้นคือ เก้าสิบ ไปถึงอุณหภูมิ สามสิบ มันก็เลยได้อุณหภูมิที่มันค่า integrate ก็จะติดลบนะคะงั้นค่า integrate ติดลบ เมื่อเราแทนค่า n ก็คือปริมาณลงไปแล้ว แต่ในที่นี้เผอิญปริมาณให้มา มันไม่ได้ให้เป็นโมลมา ค่า delta U ที่ได้อะเป็นกิโลจูลต่อโมล แต่มันให้มาเป็น สิบห้า ลิตร แต่เราลืมว่าอันเนี้ยมันเป็น ideal gas เพราะฉะนั้น ideal gas พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที งั้นจะหา n ได้ n ก็จะเท่ากับ พี วี ส่วนด้วย อาร์ ที งั้นตัวนี้ก็คือ P ตัวนี้ก็คือ V ตัวนี้ก็คือ R ตัวนี้ก็คือ T ไหม เราก็แทนค่าเข้าไปเพื่อจะหาจำนวนโมล และเมื่อหาจำนวนโมลได้แล้วก็เอาไปคูณกับค่า delta U เมื่อได้เมื่อสักครู่นี้ ก็จะออกมาเป็นค่า Q ค่ะ